หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ มื้อนี้เชฟไพ ภูไทกะเทิน มีเมนูเด็ดผัดเผ็ดอีแคมาฝาก พอเห็นวัตถุดิบผัดบอกว่าเป็นตาย้าน พอตักใส่จานผัดบอกว่าเป็นตาอยาก ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเช็ดโดสูตรโบราณ เบิ่ง YouTube มื้อวานบอกโบราณไว้ก่อน แห สำหรับเมนูนี้ ถ้าบ่ถูกใจไผเชฟไพก็ขอโทษด้วยเด้อครับ เป็นเทื่อแรกของเชฟไพคือกัน อันดับแรกเฮาก็มาใช้ไฟแรงผัดพริกแกงแดงจึ่งครึ่ง คนไปคนมาให้ได้ที่ จนมีกลิ่นพริกไทยเตะดัง แล้วเฮาจั่งเอาเนื้ออีแคที่เฮาแหลใส่ลงไป ดุดันบ่เกรงใจใครกับเมนูเจเนอเรชันใหม่ผัดอีแค แห บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว อันนี้มันของเขาเจ้า เนื้ออีแคสุกแล้วเฮาก็มาปรุงรสตามใจเชฟเลยครับ จับหยังได้เชฟไพใส่จนเบิด บ่ต้องจดหาเบิ่งใน YouTube มันก็หลายสูตรเสียเหลือเกิน แห เชฟไพใส่ทุกอย่างบ่ย้านเค็มใส่เต็มคาราเบลบ่เกี่ยวเดียวเลยล่ะ เครื่องปรุงนี่บ่ท้อใดแต่ใส่ใจนี่ผลึก แห ใส่มะเขือลงไปตามด้วยพริกไทยหอมๆ เบิ่งล่ะคือสิเป็นตากลมกล่อม มันคือหอมเตะดังแท้วะ ผัดไปผัดมาจนสุกพู้นล่ะครับมะเขือ เทวอเตอร์ลงไปทะยานมันเค็ม เติมเต็มความอร่อยด้วยมะเผ็ดแดงจินดา พร้อมกับใบโหระพาหอมๆ เบิ่งล่ะ มันคือสิเป็นตากลมกล่อมซะเหลือเกิน บ่ต้องปะไว้เหิงผักยุบก็ปิดไฟใส่ได้เลย เมก็ยิ้มเปยหนังทาเตรียมซิมฝีมือสาเลยครับ ตักเสิร์ฟออเดิร์ฟได้เลย พิพัฒน์การตองสมปองโภชนาการอีหลี เพราะมีที่นี้ที่เดียว เอาเม่จ๋าเป็นน้าไม้เซฟแน่ ซิมให้เบิ่งดูครับ เฮ้ยขนลุกเพิ่นว่า ตักขึ้นมาแล้วก็คาบกับยำกอบแขวแตกเปาะ แห หลังจากซิมเธอก็บอกเชฟว่า อืม ได้อยู่จ้าแซ่บ อืม คักนัว แต่จะคาวจักหน่อยเนาะ คาวอีแคบ่ครับ บ่จ้า คาวเดียวหมด แห เป็นอันว่าเมนูนี้สามผ่านครับ ความสะอาดเต็มร้อย ความอร่อยก็ร้อยคือกัน ก็ขอขอบคุณวัตถุดิบดีๆที่หาใส่บ่ได้จากอ้ายชายผู้น่ารัก พศก้องภพชาอามาตย์ครับ ถ้าเสียงเชฟไพมีหน้าสิขึ้นดังก็ขอโทษหลายๆครับ เป็นหวัดต้อนรับปีใหม่ละผมก็ได้ จั่งใดก็ซอยกดแชร์กดใจกดไลค์กด Subscribe ให้เชฟไพแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป มื้อนี้เชฟไพก็สิขอตัวลาไปก่อน โชคหมานทุกพื้นที่ โชคดีเป็นของทุกท่าน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ